สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับครูมุกค่ะในแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสาม นะคะ เป็นเรื่องของการหาผลบวกและผลลบของเศษส่วนนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปที่การหาผลบวกก่อนเลย ข้อที่หนึ่งค่ะ เศษหกส่วนเก้าบวกเศษหนึ่งส่วนสาม หลักการของการบวกนะคะ หรือการลบก็ได้ทั้งสอง ทั้งสองอย่างนะคะ มีอยู่ว่าจะบวกกันได้ตัวส่วน หรือตัวที่อยู่ข้างล่างนั้นต้องเท่ากันนะคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถนำตัวเศษที่อยู่ข้างบนนั้นมาบวกหรือลบกันได้เลยนะคะ นี่คือหลักการเพียงข้อเดียวของการบวกและการลบเศษส่วนเนาะอ่ะดังนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ พบว่าตัวส่วนนะคะเป็นเก้ากับสามไม่เท่ากัน ดังนั้นหน้าที่ของเราจึงต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราถึงจะสามารถบวกกันได้ วิธีการนะคะที่จะทำตัวส่วนให้เท่ากันมีอยู่สองวิธี คือทำสามให้เท่ากับเก้าหรือทำเก้าให้เท่ากับสามนะคะ แต่ครูมุกขอเลือกใช้วิธีที่ง่ายๆนะคะ ที่ครูมุกถนัดเลยก็คือการทำสามให้เท่ากับเก้านั่นเองนะคะ โดยการคูณสามคูณสามค่ะ เป็นเก้านะคะอ่าดังนั้นเมื่อสามคูณสามแล้วหนึ่งที่เป็นตัวเศษก็ต้องคูณสามเช่นเดียวกันเนาะ จะได้ว่าเศษหกส่วนเก้าบวกด้วยเศษสามส่วนเก้าอ่าได้แล้วนะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเป็นเก้าเท่ากัน ก็สามารถที่จะนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะหกบวกสามก็เท่ากับเก้าโอ้โห ข้อที่หนึ่งเป็นเศษเก้าส่วนเก้าเลย ซึ่งเศษเก้าเศษเศษเก้าส่วนเก้านะคะ เท่ากันทั้งตัวเศษและตัวส่วนแบบนี้ ก็เท่ากับหนึ่งไปเลยค่ะอ่าดังนั้นข้อนี้จึงตอบหนึ่งค่ะ ต่อไปข้อที่สอง เศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดนะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันอีกแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ครูมุกก็จะเลือกใช้วิธีการคูณเช่นเดิมนะคะ โดยทำแปดให้เท่ากับยี่สิบสี่ พบว่าแปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ เมื่อแปดคูณสาม เจ็ดก็ต้องคูณสามด้วยอ่าบรรทัดที่สองมานะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ จึงได้นะคะนำตัวเศษมาบวกกันเลยเจ็ดบวกยี่สิบเอ็ดค่ะ เท่ากับยี่สิบแปด เศษยี่สิบแปดส่วนยี่สิบสี่ค่ะ อ่ะ ตอบนะคะเป็นเศษ ยี่สิบแปด ส่วน ยี่สิบสี่ เลยก็ได้ แต่ในการตอบนะคะ จะตอบให้สวยงาม เราต้องตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ครูมุกก็จะจัดการมันให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ โดยการนำ อ่า สี่มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนเนาะ อ่ะ ครูมุกนำสี่มาหารนะคะ ยี่สิบแปด หารสี่ค่ะ ได้เจ็ดนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ หารสี่ค่ะ ได้หกนะคะ โอเค ไม่มีเศษส่วนใดที่จะมาหาร เจ็ด กับ หก ได้ลงตัวแล้วนะคะ ดังนั้นครูมุกก็ตอบไปเลยว่า ข้อนี้ตอบเศษ เจ็ด ส่วน หก ค่ะ ต่อไปข้อที่สาม เศษ สิบสอง ส่วน หก บวกด้วยเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สี่ นะคะ อ่ะ ตัวส่วนไม่เท่ากัน อ่า เหมือนเดิมนะคะ ครูมุกก็จะใช้วิธีการทำให้ สี่ นั้นเท่ากับ สิบหก โดยการคูณด้วย สี่ ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ก็คูณ สี่ เช่นเดียวกัน อ่ะ หรือ อ่ะ ถ้าเราไม่ใช้วิธีการนี้นะคะ ก็มีอีกวิธีการหนึ่ง อ่ะ ถ้าใครเลือกทำวิธีการนี้ก็ทำต่อไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทำวิธีการนี้นะ ก็มีอีกวิธีการหนึ่งก็คือการหารนะคะ ข้อนี้คุณครูมุกก็จะหาร แต่ถ้าใครที่ใช้วิธีการคูณเมื่อกี้ ผลสุดท้ายแล้วต้องไปตัดทอนให้เหลือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ต้องไปทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ครูมุกจะหารก่อนเลย ครูมุกจะทำ สิบหก ให้เท่ากับ สี่ นะคะ โดยการหารด้วย สี่ บังเอิญว่าตัวเศษมันก็หารสี่ได้ลงตัว แต่ถ้าตัวเศษหารสี่ไม่ลงตัวนั้นก็ควรใช้วิธีการคูณ สิบสอง หารสี่ เท่ากับ สาม ค่ะ สิบหก หารสี่ เท่ากับ สี่ อ่า มีตัวส่วนเป็น สี่ เท่ากันแล้วนะคะ สาม บวก ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ได้เศษ ยี่สิบสี่ ส่วน สี่ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะ ครูมุกก็จัดการหารเลย พบว่าหารด้วย สี่ ได้ลงตัวค่ะ ยี่สิบสี่ หารสี่ เท่ากับ หก สี่ หารสี่ เท่ากับ หนึ่ง นะคะ อ่ะ ถ้ามีตัวส่วนเป็น หนึ่ง นั้นไม่จำเป็นต้องเขียนนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ หก ไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เศษสี่ส่วนเก้าบวกห้า เศษสี่ส่วนเก้าบวกด้วยห้า ห้าตัวนี้ไม่ใช่ห้าเฉยๆนะคะ มันคือห้าส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะทำตัวส่วนหนึ่งนี้ให้เท่ากับเก้าโดยการคูณด้วยเก้า ทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เศษสี่ส่วนเก้าบวกด้วยห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบห้า หนึ่งคูณเก้าเป็นเก้า ตัวส่วนเป็นเก้าเท่ากันแล้ว ก็สามารถที่จะนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ สี่บวกสี่สิบห้าก็เป็นสี่สิบเก้า มีตัวที่สามารถตัดทอนได้ไหมเอ่ย ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ไม่ได้นะคะ ไม่มีตัวที่สามารถตัดทอนกันได้ เราก็ตอบเป็นเศษเกินอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำให้เป็นจำนวนคละก็ได้อย่างที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ถ้าจะทำให้เป็นจำนวนคละก็คือเก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า สี่สิบเก้าลบสี่สิบห้าก็เหลือเศษสี่ส่วนเก้านะคะ ตอบเป็นจำนวนคละก็ได้ว่าห้าเศษสี่ส่วนเก้า หรือข้อสองก็สามารถตอบเป็นจำนวนคละได้เหมือนกันนะคะ ได้ว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกอ่ะโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการหาผลบวก ไปต่อกันที่การหาผลลบนะคะ ข้อที่หนึ่ง โอ้โห สุนัขนะคะ ข้างนอก เศษเจ็ดส่วนสามนะคะ ลบด้วยเศษแปดส่วนสิบสอง อ่ะ วิธีทำ ครูมุกจะทำ อ่า สามให้เท่ากับสิบสองโดยการคูณด้วยสี่นะคะ ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปด ส่วนด้วยสามคูณสี่เป็นสิบสอง ลบแปดส่วนสิบสองค่ะ อ่ะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ยี่สิบแปดลบแปดค่ะ เหลือยี่สิบ เศษยี่สิบส่วนสิบสองนะคะ ต้อง อ่า ตัดทอนเลย โดยต้องหารให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยครูมุกจะใช้สี่นะคะ มาหาร อ่ะ ยี่สิบหารสี่เท่ากับห้าค่ะ สิบสองหารสี่เท่ากับสาม อ่ะ ได้เป็นเศษห้าส่วนสาม สามารถนะคะ ทำเศษเกินเศษห้าส่วนสามนี้ให้เป็นจำนวนคละได้ โดยสามคูณหนึ่งเป็นสามนะคะ ห้าลบสามเหลือสอง เศษสองส่วนสามค่ะ ต่อไปข้อที่สอง เศษเก้าส่วนสิบลบเศษสิบสองส่วนสามสิบ อ่ะ โอเคค่ะ ข้อนี้ครูมุกจะใช้วิธีการหารเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าพบว่า สามสิบ เนี่ย หารสามเนาะจะเท่ากับสิบนะคะ แล้วก็สิบสองหารสามมันลงตัวพอดี อ่ะ เราก็จะได้เศษเก้าส่วนสิบลบด้วยสิบสองหารสามค่ะ ได้เท่ากับสี่ แล้วก็สามสิบหารสามเท่ากับสิบ ตัวส่วนเท่ากันแล้วค่ะ เป็นสิบ เพราะฉะนั้นนำตัวเศษลบกันได้ เก้าลบสี่เหลือห้าค่ะ เศษห้าส่วนสิบ สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ โดยการนำห้ามาหาร อ่ะ คุณครูมุกก็จะได้คำตอบคือห้าหารห้าเท่ากับ ห้าหารห้าเท่ากับหนึ่ง แล้วก็สิบหารห้าเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสองกันไปเลย ข้อที่สามค่ะ ห้าลบเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ห้าตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ห้าเฉยๆ มันคือเศษห้าส่วนหนึ่งนะคะ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ จะทำตัวส่วนให้เป็นสี่ค่ะ โดยการคูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วนเลย จะได้ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ หนึ่งคูณสี่เป็นสี่ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ตัวส่วนเท่ากันเป็นสี่ นำตัวเศษลบกัน ยี่สิบลบหนึ่งได้สิบเก้า แล้วก็ส่วนสี่ ข้อนี้นะคะ ต้องตอบให้เป็นจำนวนคละค่ะ สี่คูณสี่เป็นสิบหกนะคะ สิบเก้าลบสิบหกเหลือเศษสาม แล้วก็ส่วนสี่เหมือนเดิม ข้อนี้จึงตอบสี่เศษสามส่วนสี่ สุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสาม นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เศษสิบสามส่วนยี่สิบห้าลบเศษสองส่วนห้า ข้อนี้นะคะ ครูมุกจะใช้วิธีการทำให้ห้านั้นเท่ากับ ยี่สิบห้า โดยการคูณด้วยห้า อ่ะ ก็จะได้เป็นเศษสิบสามส่วนยี่สิบห้าลบสองคูณห้าเป็นสิบค่ะ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า สิบสามลบสิบเท่ากับสามค่ะ ได้เศษสามส่วนยี่สิบห้า ข้อนี้ไม่ต้องทำอะไรต่อเป็นเศษส่วนอย่างต่ำและเป็นเศษส่วนแท้แล้วก็ตอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการหาผลบวกและผลลบของเศษส่วนนะคะ มีหลักการอยู่เพียงข้อเดียวคือต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน จึงจะสามารถนำตัวเศษด้านบนนั้นมาบวกหรือลบกันได้ ส่วนตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างเป็นตัวเดิมค่ะ ไม่ต้องนำไปบวกหรือลบกันนะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านใดสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามคุณครูมุกได้ สำหรับคลิปนี้ครูมุกขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ